โอ๊ยตายละ
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
เจ้าของร้านจริงๆเหรอพี่
อ๋อ
เจ๊
เนี่ย
เจ๊กระดานเดี๋ยว
เนี่ย เดี๋ยว
เกลียดคำถามของพี่ป๊อกมากเฮ้ยเจ้าของร้านจริงๆเหรอ
พี่ป๊อกไปสู้ดิ
เจ้าของร้านสู้ดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่ะคุณ เดี๋ยวก่อนสรุปเป็นแมนจริงปะเนี่ย
เอา
เขาเป็น
เดี๋ยวก่อนทีมงานเขาบอกมาเมื่อเช้าบอกว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
สวัสดีค่ะทุน
เป็นผู้ชายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอเชิญตรงนี้หน่อยค่ะทุกคนของสถานีมีหอย ขอเชิญหน่อยค่ะ
แล้ว ผมตกใจทัศนคติของคนขายหอยมากเดินออกมาแล้วแบบ
อ๋อ
อ่ะก็เดินแมนๆแล้วตอนหลังก็โพสต์ตุ๊ดแล้วคืออะไรอ่ะ
ก็มีหอยไง
ทัศนคติของการขายหอยแบบนี้คืออะไรฮะ
ก็เขามีหอยไง
คือยังไงคือยังไงคือ
จริงจริงๆแล้วที่ร้านหอยเนี่ยมันเป็น concept ของที่ร้านเนี่ยครับ
ครับผม
ค่ะ
ว่าเวลาเราทำอะไรเราเน้นฮาฮาขำขำ
อ๋
เออ
จริงๆเราไม่ได้จะตั้งแต่แรกเราไม่ได้ตั้งใจจะขายหอย
อ
ครับ
เออ
แต่เราจะขายความสุขขายรอยยิ้ม
ครับผม
โอ้ยตายตายร้อนเลย
แต่ว่าที่มีหอยขึ้นมาเนี่ยเหมือนมันเป็นของสมนาคุณนะครับ
อ๋อหอยเป็นของสมนาคุณ
เออ
น้องชื่อพีมน้องชื่ออะไรฮะ
ครับผม
ชื่อดีครับ
อ๋อชื่อดีเหมือนพนักงานเราชื่อพีมเลยคนหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ดีขายหอยทุกวันหรือว่าไงฮะ
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันด้วยเดี๋ยว
เออ
ใช่ครับ
แล้วรวมตัวกันได้ไงทำไมต้องเป็นคนที่เล่นกล้ามโหดขนาดนี้มารวมตัวกันฮะ
ทำไมพี่ๆมารวมตัวกัน นี่ดิฉันรู้สึกอึดอัดมากเลยค่ะ
อะไร
มีแต่กล้าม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 กันเต็มไปหมดปวดหัวตัวร้อนไปหมดเลยอ่ะทำไมเหมือนเป็นนายแบบเลยแต่ละคนทำไมถึงแบบมารวมตัวกันได้คะ
คือจริงๆแล้ว เราเป็นในแบบบ้างเป็นสตันท์บ้างอะไรอย่างงี้ใช่
ครับผม
อ๋อ
ครับแล้วทีนี้เราอยากทำอะไรอย่างหนึ่งซึ่ง ก็เลยมารวมตัวกันว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
ครับ
ตอนแรกเปิดร้านกาแฟดีไหมหรือว่าจะไป ขายอะไรดีไหมขายโรตีขายอะไรแล้วทีนี้วันหนึ่งเกิดไอเดียว่าไปกินหอยแถวเยาวราช
อ่า
ครับ
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเออ มันไม่ยากเลยแค่คุณมีหม้อใบเดียวแล้วก็คุณก็ต้มแล้วก็คุณก็ลวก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 
ครับ
แล้วพี่ทำแล้วกินได้ไหมคะตอนเปิดร้านแรกๆ
ก็ขายได้แล้ว
ตอนแรกกินไม่ได้ครับน้ำ
เอาตอนแรกกินไม่ได้เหรอฮะ
เป็นยังไงวันแรกที่เปิดร้านลูกค้าบอกว่า
เพราะว่า โอ้โหน้ำจิ้มเปรี้ยวมากน้ำจิ้มเค็มมาก
เออ
หอยเป็นยังไงคะ
ครับผม
หอยก็
นี่คุณจะดูอะไร
ครับผม
นี่มันบูเบอรีหรือเปล่าเนี่ย
วูเบอรีน
พี่วูดดี้นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของร้าน
วูเบอรีนครับ
นี่มัน
สถานีขายหอยนะฮะ
นี่กันนะดูเล็บสิมีเล็บไหมบูเบอรีนโอ
ใช่ โลแกนโล้แกนโลแกนครับ
มีคนทักไหมโลแกน
เกลียดที่เดินมาขนาดเนี้ย
หอยนางรมที่เปิดอยู่เนี่ยฮะ
ทำไม
พี่คนนี้แหละครับดึงเหล็กออกมาเสร็จ
ใช่ครับ นี่แหละ
แงะหอยนางรมให้ลูกค้าใช่ไหมฮะ
โลแกน
เป็นจุดเด่นของร้าน
เออ
โอ้ยตายแล้ว
พี่พูดเป็นไหมฮะ เป็นครับ
ได้แต่เขาไม่มีไมค์ตอนแรกเปิดแล้วกินไม่ได้เลยแล้วพวก
เอาไมค์เลยฮะ
กินไม่ได้เพราะว่าบอกเลยตรงๆว่าเราไม่มีใครจบเชฟมาหรือว่าไม่มีใครเราก็ไปใส่ใน
พี่ทำยังไงอ่ะ
YouTube เอาลองผิดลองถูก
ค่ะ
ครับผม
จน มาถึงทุกวันนี้ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้
พี่โลแกนดึง
อันนี้มันดูน่ากินมากเลยนะ
เหล็กออกมาให้ดูดิ
<laughs>
พี่โลแกน
เขาบอกว่าร้านนี้มีกฎด้วยกฎคืออะไรคะพี่บูบลีน
มีก ดขึ้นแล้ว
ของเราก็คือถ้าโลกสวยเชิญร้านอื่นครับ
แปลว่าอะไรพี่
อ๋อโลกสวยเชิญร้านอื่นหมายถึงยังไงเวลาคนมาแล้วดราม่าเหรอ
คือ คือเราจะบอกเลยร้านเราอ่ะถ้าคุณมาหาความอร่อยอ่ะคือแทบไม่เจอแน่นอนใช่
อ้าว แล้วมากินอะไรอ่ะพี่
เราบอกแล้วมาแล้วสนุกไงมาแล้วหา
มาดูหอย
อ๋อมาแล้วมา
หอย หอย
แล้วกินแล้วมันไม่อร่อยแล้วมันจะอารมณ์ไหนต่อมันไม่อยากกลับบ้านเลยเหรอ
อุ้ยจริงๆมันทั้งสดจริงๆผมไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ทุกวันนี้
อ่ะกิบชิมให้กิบชิมให้
ต้องใช้บัตรคิวครับ
กินได้ปะเนี่ย
มาที่ร้านต้องใช้บัตรคิว
ท้องไม่เสียใช่ปะอ่ะไหนชิมให้
ไม่เสียครับผมเพราะว่า
ชิมให้ชิมให้ว่าอร่อยไหม
สดแน่นอน
สดแน่นอนครับ
ต้องให้นมลูกเปล่า
ในร้านนี่มีหอยกี่ชนิดฮะ
ให้นมก็กินได้
ม
มีหอยอะไรบ้าง
ีหอยแครงหอยแมงภู่หอยหวานหอยนางรมหอยซักตีน
ครับ ครับ
แล้วก็หอยเชลล์ครับ
อ๋อ
นี่มี gift voucher ที่เราจะแจกนะครับ 1รางวัล
เฮ้ย ก็อร่อย
ครับ
กี่รางวัลนะครับ10
อร่อย
ครับผม
รางวัล
10 รางวัล
เป็นชุดรุมโทรมหวย
หอย
ลุงส้มหอยครับ
เขา ไปหยิบโพยมาสิไปหยิบโพยมา
ขอโทษครับผม
มึงเอามานี่เอามานี่ gift voucher 1รางวัลเป็นชุดรุมโทรมหวยไม่ใช่เหรอเอ้า
หวย หรือว่าจริงๆแล้วมันคือลุงตอมหวยฮะ
หอยครับลุงส้มหอย
หอยครับผมขอโทษครับผม
ใช่
ช่วยครูด้วย
ไม่ใช่เขาไม่เคยกินหอยเขาก็ไม่รู้เขาไม่ชอบกินหอย
ลุงโสมหอย
กิ
เออ
น
ครับผม
นี่
ชื่อเมนูเขียดมากเลย
นานๆที 1คอมเมนต์ในไลฟ์ Facebook วันนี้ว่าคุณ
ครับ ชอบกินหอยเหรอ
ชอบกินหวยไอหอยอะไรเพราะอะไร ใส่ชื่อเบอร์โทรติดต่อกลับนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตให้10 เลยนะครับ
ทางทีมงาน
ให้10 ใช่
ให้ 10 เลย
ให้10 รางวัลเลยนะครับผม
ไหมคะ 10 รางวัล
10 รางวัล
ใช่
โอเค
โหนี่
เวลาคุณมาปุ๊บเนี่ยคุณจะได้เลยชุดนี้
ครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเค
อ๋อนี่คือชุดรุมโทรมหอย
ลุมโซมหอยครับ
เวลาอยู่ที่ร้านที่ถอดเสื้ออย่างนี้ไหม
อร่อย รุนซุปหอย
จริงๆแล้วที่ร้านเราเน้นแต่งตัวแบบแปลกๆครับ
ครับผม
แต่งตัวเป็นผู้หญิงบ้างแต่งตัวเป็นหลากหลายนะฮะแล้วแต่ว่าช่วงนี้อะไรมาแรงเราก็จะแต่งตัวแนวนั้นนะครับ
ค่ะ คือไม่ใช่ว่าแต่ถอดเสื้ออย่างเดียว
อ๋อ
ใช่
แล้วเทรนด์อาทิตย์
ถูกไหม
จริง
นี้เป็นอะไร
เทรนด์ทีนี้ถ้าสมมติวันนี้ทุกคน
เนี่ย
สงกรานต์
ไปกินเทรนด์วันนี้เป็นอะไรคะ
แต่งอะไร
เป็นอะไรฮะ
ๆสงกรานต์ก็จะเป็น
ก็จะเป็นเสื้อลายดอกเสื้อคอกระเช้าคนแปลก
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าเราจะเน้นแต่งเป็นแนวออกสาวสองอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นว่าเวลาแต่งแบบเนี้ยเราสามารถเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยใช
เออ อ๋อน่ารักจังเลย
ไหนดู
่
เทรน
อ๋อ
ใช่เนี่ยครับเราจะแต่งแนวอย่างนี้ครับผม
ใช่เทรนบาลองอ๋อโอเคโอเคโอเค
มีไปอาบน้ำกันด้วยเหรอครับ
ครับผม
หลากหลาย
มีลูกค้า
มีหลายเทรนด์
มาก
มาจีบไหมแบบ ดูพ่อค้าดูแซ่บๆอย่างนี้มีไหมมีลูกค้า
ส่วนใหญ่เราไปจีบลูกค้ามากกว่า
อ้าว
จีบลูกค้าแล้วบอกมีเก้งมาจีบด้วยแล้วเวลามีเก้งมาจีบทำไงฮะ
ใช่ จริงๆอะเก้งเขาไม่ค่อยกล้าจีบเพราะว่าเราจะแรงกว่าเก้งครับผม
อ๋อแรง
อ๋อ
ใช่
กว่า
บางทีเขาก็นึกว่าเป็นลูกสาวบางทีก็นึกว่าเราเป็นลูกสาวอย่างเงี้ยเออ
ครับผมเราจะแรงกว่าเขาเลยไม่กล้าจีบครับ
ผู้ชายแรงกว่าเก้งโอ
เออ้
เพิ่งมีด้วยในโลก
ครับ
ครับผม
นี้เพิ่งเห็นเนี่ยนะฮะ
ผม
นะแต่คือพี่ว่าดีนะมีร้านแบบอาหารตาด้วยแล้วก็อาหารโอเค
น่ารักมากเลย อ่ะ
รายละเอียดเราขึ้นอยู่ใต้จอหยิบมือถือ
อร่อยด้วย
ครับผม
ขึ้นมาแคปหน้าจอแล้วไปอุดหนุนพวกเขาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ที่ร้านที่ชื่อว่า
สถานีมีหอยครับ
สถานี
เบาม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มีหอย
าก
เอาใหม่พร้อมๆกันไหมดีไหมอ่ะ
อ่ะ
ครับ
ระ
หนึ่ง
ร้านนี้ชื่อว่า
สถานีมีหอย
ไม่เห็นสาวเหมือนที่บอกเลยอะถ้าสาวๆแบบที่บอกทำไงฮะ
สาวๆนะครับ
ขอให้ได้ตังค์นะ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด